ครับตรงนี้จับสายมาปังครับท่านผู้ชมพี่ปุ้ยว่าจะครับตรงนี้เอาสวนมาได้ครับเอาละครับน้องครับมาเลยขิงชงสวยๆครับตรงนี้บอลสุธิเกียรติโอ้โหยังอยู่ครับเอามาครับตรงนี้ชงซ้ายครับตรงนี้น้องครับโอ้โหบอลสุธิเกียรติเตะลูกนี้เอาอย่างเดียวครับตรงนี้พี่แจ๊บสายฟ้าครับครับน้องครับมาเลยขิงชงเอา
เสีย ลงสีข้าวตั้งประเสริฐ
โอ้ลูกนี้ปุ้ยพี่ดิวยังอยู่ครับพี่หนุ่มชงเข้ามาครับพี่ปุ้ยพอใจแต่ยังลูกนี้โอ้โห
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐ
ปั่นครับท่านผู้ชมพี่ปุ้ยส่วนมาครับพี่หนุ่มยศวัฒน์ชงสวยครับพี่ปุ้ยพอใจเตะตัวขึ้นเตะลูกนี้โอ้โห
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้ม
ครับนักตะกร้อทีมชาติไทย เอาละครับน้องก๊อฟมาเลยขินชงลงหรือเปล่าครับเอาพี่หนุ่มเก็บได้แล้วครับชงลูกนี้พี่ปุ้ยพอใจเตะลูกนี้โอ้โห
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้ม
เบอร์สุภสิทธิ์กรเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเอาละครับมาดูครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์ศูนย์
โรงสีข้าวตั้งประเสริฐเอาละครับพี่หนุ่มยศวัฒน์ชงพี่ปุ้ยพรชัยเตะลูกนี้โอ้โห
บล็อกดีบอลซุปเปอร์ได้แต้ม
โรงสีข้าวตั้งประเสริฐเสริมครับลูกนี้ปั่นครับเอาละครับบอลครับลูกนี้น้องก๊อฟมาเลยโอ้โหเด็กรถชาติไทย
บอลซุปเปอร์
เอาลูกนี้
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม
ลูกเจิดออกข้างสนามครับโอ้ครับตรงนี้จะสายมาปั่นครับท่านผู้ชมพี่ปุ้ยว่าจะครับลูกนี้เอาสวนมาได้ครับเอาละครับน้องก๊อฟมาเลยขิงชงสวยๆครับลูกนี้บอลสุธิเกียรติโอ้โหยังอยู่ครับเอามาครับตรงนี้ชงซ้ายครับลูกนี้น้องก๊อฟโอ้โหบอลสุธิเกียรติเตะลูกนี้เอาอย่างเดียวครับลูกนี้พี่แจ๊บสายฟ้าครับครับน้องก๊อฟมาเลยขิงชงเอา
เสีย ลงสีข้าวตั้ง
แจ๊บสายฟ้าครับกฤษดาสารวังน้องบอลอยู่ครับตรงนี้ปั่นครับท่านผู้ชมนี่หนุ่มยศวัฒน์หมูเป็นลูกสุดครับตรงนี้พี่ปุ้ยเดินลูกนี้อ้า
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐ
วกำลังจะเสิร์ฟ
สี่หนึ่ง
กรรมการภูพักดีขาแต้มครับสี่หนึ่งบอลสุดที่เกียรติอยู่ครับแจ๊บสายฟ้าลูกนี้โอ้โหพี่ปุ้ยเปิดพี่ดิวชงเข้ามาสวยมากครับพี่ปุ้ยพอใจเตะลูกนี้โอ้โหออกวัดบุรพาของเราครับ
ลูกออก หนึ่งห้า
หนึ่งห้าครับท่านผู้ชมโรงสีข้าวตั้งประเสริฐกำลังจะเสิร์ฟครับซ้ายสั่งตายอื้อหือลูกนี้เอาละครับมาดูศิริวัฒน์สาขาครับ
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม หนึ่งหก
นักตะกร้อทีมชาติซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยครับโคจรมาเจอกันที่นี่สนามตะกร้อวัดบูรพาโอ้โหลูกนี้กรรมการภูพักดีขานแต้มหนึ่งเจ็ด
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม
อยู่ในเซตที่สามนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ดครับ
หน้าซ้ายครับยศวัฒน์อูไทยจรุนศรีอยู่แล้ววันนี้พี่ดิวโอ้โหแจ็คสายฟ้ากำลังจะเสิร์ฟท่านผู้ชมซี่มือบอกน้องบอลกฤษดาสามบางเสิร์ฟโอ้โห
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม
ลูกนี้ มาดูครับ
เก้าหนึ่ง
แจ็บสายฟ้าครับกฤษดาสังวังจ้ำขาซ้ายซี่มือบอกบอลสุทธิเกียรติอยู่ลูกนี้บุยพี่ดิวยังอยู่ครับพี่หนุ่มชมเข้ามาครับพี่ปุ้ยพอใจแต่ยังลูกนี้โอ้โหพี่แจ๊บ
จำที่ครับ
กฤษดาสั่งวัง
เก้าสอง
บอลสุทธิเกียรติหน้าขวาอยู่ครับตรงนี้ ปั่นครับท่านผู้ชมพี่ปุ้ยส่วนมาครับพี่หนุ่มยศวัฒน์ชงสวยครับพี่ปุ้ยพอใจเตะตัวขึ้นเตะลูกนี้โอ้โห
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้ม
สายสั่งตายครับนักตะกร้อทีมชาติไทยเอาละครับน้องก๊อฟมาเลยขินชงลงหรือเปล่าครับเอาพี่หนุ่มเก็บได้แล้วครับชงลูกนี้พี่ปุ้ยพอใจเตะลูกนี้โอ้โหมาดูครับศิริวัฒน์สาขาครับ
สี่เก้า
โรงสีข้าว ตั้งประเสริฐจากการพืชผลกำลังจะเสิร์ฟครับ อื้อหือยังอยู่ครับตรงนี้น้องก๊อฟมาเลยชินเปิดชงเข้ามาครับตรงนี้บอลสุดที่แกนโอ้โห
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม
โดนบล็อกนะครับ แต่ว่า
สี่สิบ
เอาแล้วครับมาดูพี่ดิวสิริวัฒน์สาขาครับจ้ำขาขวาจะเสิร์ฟซ้ายนะครับนี่ผู้ล่ะโอ้ยยังอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โห
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้ม
แจ็บสายฟ้านะครับกฤษดาสังวังอื้อหือลูกดี
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้ม
กาการเชิดชูเกียรติคนดีสีอีสานเอาละครับมาดูแจ็บสายฟ้ากำลังจะเสิร์ฟครับกฤษดาสังวัง
สิบหก
โอ้โหลูกนี้ขวาอยู่ครับวันนี้โอ้โหจะได้มายังอยู่ครับพี่ดิวเปิดเอาละครับพี่หนุ่มยศวัฒน์ชมเสือครับวันนี้พี่ปุ้ยพรชัยเตะครับวันนี้โอ้โหท่านผู้ชมโอ้
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้ม
ยลูกดีโอ้โหจะเตะก็ได้จะ
แปดสิบเอ็ด
จับขาขวาครับสี่มือบอกหนุ่มยศวัฒน์หน้าซ้ายอยู่ครับลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับเป๊ะสายมาเปิดมาครับน้องครับบริกินชมครับลูกนี้บอลสุดที่แกนโอ้โห
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้
สตมนะครับร้อยเอกนิพนธ์เข็มเพชรก็มานะครับอืมขายแล้วนะครับหอพักเข็มเพชรเอาละครับมาดูลูกนี้น้องบริกินชมครับลูกนี้บอลสุดที่แกนเตะลูกนี้โอ้โห
บอลซุปเปอร์ได้แต้มสิบสองเก้า
ลอดบล็อกนะครับผู้ชม เกมคุณภาพเกมแห่งความมันครับท่านผู้ชมบอลสุดที่เกียรติอยู่ครับแจ๊บสายฟ้าลูกนี้โอ้โห
ลูกดี
หนุ่มวิ่งมาครับ
สิบสามเก้า
มาดูครับแจ๊บสายฟ้า บอลสุดที่เกียรติอยู่ครับลูกนี้เสิร์ฟแล้วโอ้โห
ลูกออกลงสีข้าวตั้งประเสริฐได้แต้มสิบ
ลูกนี้แม่ ก็ สิบสามสิบครับท่านผู้ชม
สามต่อสิบครับในเซตที่สาม
นำไม่ห่างครับแจ๊บสายฟ้าเสิร์ฟลูกนี้ โอ้โหพี่หนุ่มช่วยกันมาครับชงหางเลยมาครับพี่ปุ้ยพรชัยโอ้โหยังอยู่ครับโอ้โหลุกลุกลุกพี่ปุ้ยลุกเอาละนี่บอลโอ้โห
ดีลงสีข้าวตั้ง
สีชมพูครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
โรงสีข้าวตั้งประเสริฐตระการพืชผลส่งเข้าแข่งขันโดยเสียโทนเอาละนี้ปันเอาละครับน้องก๊อฟมาลชินชงบอลสุดที่แกเตะลูกนี้โอ้โหจังขาขวา
สิบเอ็ดสิบสี่
จังขาขวาแล้วก็ซี่มือบอกพี่หนุ่มยศวัฒน์หน้าซ้ายอยู่ครับลูกนี้อื้อหือได้เวลาเปิดซ้ายเสือแล้วครับแจ๊บสายฟ้าน้องบอลชงซ้ายครับลูกนี้บอลสุดที่แกเตะลงเตะลงโอ้โห
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม
การดูพักดีขาวแต้ม 11 15วัสบาเอาละครับยศวัฒน์อูไทยตุลุสีอยู่ครับลูกนี้พี่ดิววางครับลูกนี้พี่ก๊อฟโอ้โหเปิดลูกเอาละบอลสุดที่เกตเตะยอมลูกนี้โอ้โห
บอลสิบหกสิบเอ็ด
16 11เอาละครับบอลสุดที่เกียรติหมายเลขแปดหน้าขวา อยู่ครับลูกนี้แจ็คสายฟ้าปัดโอ้โห
บอลซุปเปอร์ได้แต้มสิบเจ็ดสิบเอ็ด
สายฟ้า กฤษดาสังวานครับหมายเลขเจ็ดเสื้อขาวเทาบอลซุปเปอร์เอเสิร์ฟลูกนี้เอาพี่ปุ้ยพี่ดิวชงห่างเล็กน้อยครับพี่ปุ้ยเตะลูกนี้เอา
ลงสีข้าวตั้งประเสริฐ
แค่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา มาดูแจ๊บ
สิบเจ็ดสิบสอง
แจ๊บสายฟ้าครับ เสื่อมตาน้อยดูพี่ปุ้ยเงือกพี่หนุ่มยศวัฒน์โอ้ยลูกนี้
บอลซุปเปอร์ได้แต้ม
โดยท่านเจ้าวาดเมตตาอนุญาตนะครับ
สิบสองสิบแปด
เป็นสนามเดียวในประเทศไทยครับ
นะครับ ชิงเงินรางวัลเกิดครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ทำหน้าเมนวัดวัฒนาเอาละครับพี่ดิวโอ้โห
บอลเก้า
บอกว่าไม่เอาแล้วนะครับ
จังขาขวาแล้วก็คาดว่าจะเสิร์ฟขาซ้ายสี่มือบอกพี่หนุ่มยศวัฒน์อยู่นี่โอ้โหพี่จับโอ้โหน้องครับบริกินชมเชยครับดีบอลสุธิเกตเตะเอาเลยโอ้โหท่านผู้ชมีเอ้
ลูกด บอล
ยสักครู่นี้
แต้มเดียวเกม
โอ้ ยดีไม่โดนดัก
สิบสองยี่สิบ
เกมหรือเปล่าครับท่านผู้ชม พี่ดิวสิริวัฒน์สาขาซ้ายสั่งตายลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับพี่แจ๊บโอ้โห
ลงสี่เก้าต้องมาเสือได้แต้ม
ลูกนี้ sorry and sorry ตรงนี้ไม่เหมาะแก่การอยู่ เพราะว่าเป็นเมนนะครับท่านผู้ชม
ยี่สิบ สิบสาม
ชาปนกิจสถาน เอาแล้วครับมาดูพี่แจ๊บสายฟ้าปันยอดโอ้โห
ลงสี่เก้าต้องมาเสือได้แต้มยี่สิบสิบสี่
ลูกนี้ เกมหรือเปล่าครับท่านผู้ชม
ยี่สิบต่อสิบสี่ครับ
แจ๊บสายฟ้ากฤษดาสักบังลูกนี้พี่หนุ่มยศวัฒน์ชงซ้าย พี่ปุ้ยพรชัยเตะลูกนี้โอ้โห
ลงสี่เก้าต้องมาเสือได้แต้ม
ชีวิตเป็นอิสระ
ยี่สิบสิบห้า
เกมหรือเปล่าครับท่านผู้ชมกฤษดาสังวังบอลสุทธิเกียรติอยู่ครับลูกนี้โอ้โห
ยี่สิบเอ็ดเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับโอ้โห